สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวของตกแต่งสำหรับเจ้า BYD ATTO 3 และคลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตกแต่งที่ผมจะมารีวิวในคลิปนี้ก็ประกอบด้วย ชิ้นงานครอบกระจกมองข้าง ชิ้นงานกันรอยห้องเก็บสัมภาระด้านหลังส่วนนอก หนังหุ้มที่เปิดประตูรถด้านใน ซึ่งเห็นแวบแรกผมคิดว่ารองเท้าน้องหมานะครับ และชิ้นนี้ชุดเบาะรองนั่งเข้ารูป จบปัญหาอาการปวดหลังปวดคอเวลาต้องนั่งขับรถนานๆ มีวัสดุให้เลือกหลายแบบหลายสีนะครับ ซึ่งของผมเองเลือกเป็นหนังลายเคปล่าเพื่อให้เข้ากับอุปกรณ์ตกแต่งชิ้นอื่นๆนะครับ งานดูดีมากๆเลยครับ และชุดนี้ก็เป็นชุดกันรอยห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง ในคลิปอาจจะดูเป็นสีส้ม แต่ที่จริงแล้วผมสั่งสีน้ำตาลมานะครับ งานเรียบหรูดูดีอีกเช่นเคยครับ เห็นมีหลายชิ้นแบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ ติดตั้งไม่ยากเลย ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นชิ้นงานครอบกระจกมองข้างนะครับ เราก็ใช้น้ำยาทำความสะอาดเช็ดพื้นผิวให้สะอาด แล้วลองเอาชิ้นงานมาทาบก่อนจะติดกาว เมื่อเพื่อนๆมั่นใจแล้วก็ลอกกาว แล้วก็ติดตั้งชิ้นงานได้เลยครับติดเสร็จก็ออกแรงกดให้แน่นนะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้ผ้าสะอาดมาลูดๆกดๆเพื่อให้กาวติดแน่นยิ่งขึ้นก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็มาติดอีกข้าง ทำเหมือนเดิมทุกขั้นตอนเลยนะครับมาต่อกันกับชิ้นที่2เลยนะครับ ชิ้นงานกันรอยห้องเก็บสัมภาระด้านหลังส่วนนอก เหมือนเดิมครับ ทำความสะอาดพื้นผิวด้วยน้ำยาทำความสะอาด ทาบชิ้นงานก่อนติดตั้ง ลอกกาว เมื่อมั่นใจแล้วก็ติดได้เลยครับ ติดเสร็จก็ออกแรงกดให้แน่นนะครับ ชิ้นนี้มีโอกาสได้รับการเกี่ยว การกระแทกมากกว่าชิ้นอื่นๆนะครับ ชิ้นนี้ก็เป็นรองเท้าน้องหมา แน่ล้อเล่นครับ ไม่ใช่รองเท้าน้องหมานะครับ แต่เป็นหนังหุ้มที่เปิดประตูด้านในนั่นเองครับ ชิ้นนี้ผมหลีกเลี่ยงการฉีดน้ำยาทำความสะอาดนะครับ เพราะเดี๋ยวจะเข้าไปในลำโพง เลยใช้ทิชชู่เปียกมาเช็ดแทน เช็ดแล้วก็รอให้แห้งสักนิด อย่าเพิ่งรีบใส่ชิ้นงานเข้าไปนะครับ มาถึงพระเอกนางเอกของวันนี้แล้วครับ อยากจะบอกว่าชิ้นนี้ผมได้มาน้ำตาแทบไหล หลังจากที่ต้องทนทุกข์ทรมานไปเวลา1 เดือน เวลาที่ขับรถทางไกล อยากจะบอกเพื่อนๆว่าผมดีใจมากที่ไม่ต้องขายรถทิ้งแล้วครับ ผมล้อเล่นนะครับเพื่อนๆ แต่ผมรู้นะว่าโดนใจใครหลายๆคนมาถึงพระเอกนางเอกของงานอีกชิ้นแล้วครับ นั่นก็คือชุดกันรอยห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเข้ารูป ชิ้นนี้ผมหาอยู่นานมาก หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอที่ถูกใจสักทีครับ จนได้ไปเจอจากช่องช่องหนึ่ง ช่องน้ำมาตินนั่นเองครับ สำหรับชิ้นนี้วิธีติดตั้งก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะครับ เริ่มจากการติดตั้งแผ่นกันรอยหลังเบาะก่อน หลังจากนั้นก็มาติดตั้งชิ้นงานกันรอยด้านข้างนะครับ ซึ่งชิ้นงานนี้จะเป็นงานตัดเย็บเข้ารูป หลังจากทำความสะอาดพื้นผิวแล้ว เพื่อนๆก็ลองเอาชิ้นงานเข้าไปทาบดูก่อนนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ตัดตีนตุ๊กแกตัวผู้ตัวเมียมาประกบกันนะครับ ซึ่งเขามีแถมมาให้เราเยอะมาก ใช้ยังไงก็ไม่หมดหรอกครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ลอกด้านหลังของตีนตุ๊กแก ซึ่งมันจะเป็นเทปกาวนะครับ ติดเข้ากับตัวรถได้เลย ติดให้ครบทุกจุดนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆยังกลัวว่าไม่แน่นพอ สามารถติดเข้าไปเพิ่มได้อีกนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกัน ทริคเล็กๆนะครับ ตัวชิ้นงานเข้ารูปนี้เวลาส่งมาจะมีความยับยุยี่นิดนึง ให้เพื่อนๆปลิ้นชิ้นงานกลับไปกลับมา จัดทรงให้มันเรียบก่อนนะครับ ส่วนรอยยับที่ยังหลงเหลืออยู่ เดี๋ยวจะค่อยๆคลายตัวไปเอง ชิ้นสุดท้ายก็เป็นปูพื้นห้องเก็บสัมภาระนั่นเองครับ ไม่มีคำแนะนำอะไรครับ แค่ปูให้เรียบแค่นั้นเอง เป็นไงครับเพื่อนๆ ถูกใจกันบ้างหรือเปล่า กับอุปกรณ์ตกแต่งที่ผมเลือกมาใน EP นี้ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ ปัจจัยแรกที่ผมใช้ในการเลือกอุปกรณ์ตกแต่ง คืออุปกรณ์ชิ้นนั้นแก้ปัญหาจากการใช้งานให้เราได้จริง เพราะอย่างนี้เองผมจึงรู้สึกแฮปปี้ทุกครั้งที่ได้ของมา และไม่รู้สึกเสียดายเงินเลยที่ได้จ่ายไป โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกแฮปปี้กับอุปกรณ์ตกแต่งทุกชิ้นที่ซื้อมานะครับ ผมพูดทิ้งท้ายแบบนี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งคิดว่าหมดนะครับ ยังมีอีกหลายชิ้นที่ผมสั่งมา ยังไงรอติดตามชมใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ